All New Mazda ตัวนี้เป็น All New Mazda นะครับ ก็ระบบคอนโซลหรือวิทยุก็จะเป็นคล้ายๆของ D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับเนี่ยครับผม All New Mazda BT ห้าสิบ นะครับ อ่าครับ ก็อันนี้นะครับลูกค้าติดตั้งจอ Android มาแล้วนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเข้ามา อัพลำโพงคอนโซลนะครับ ใส่แบบเดียวกันกับ D-Max สองพันยี่สิบ เลยนะครับอ่าคอนโซลแบบเดียวกันนะครับอันนี้ก็งัดฝาออกมานะครับผม งัดฝาออกมาก็จะเจอเสียงแหลมนะครับ แบบเดียวกับ D-Max สองพันยี่สิบ นะครับผมอ่าก็ใช้ปลั๊กตรงรุ่นแบบเดียวกันนะครับนี่ครับ ปลั๊กตรงรุ่นแบบเดียวกันเลยนะครับ สียังแบบเดียวกันเลยนะครับอ่า อ่าเนี่ยครับผม ก็อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลำโพงคอนโซล หน้าเรียบนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาชมกันครับ แบบเดียวกับ D-Max เลยนะครับอ่าโอเค ในคอนโซลก็จะประมาณนี้ Mazda BT ห้าสิบ นะครับ All New อันนี้ก็ลูกค้าใส่เสียงแหลมไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นอ่า ก็เดี๋ยวมาใส่ตรงนี้เป็นเสียงกลาง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม
ในเมื่อเธอเลือกเขาเราคงต้อง
อันนี้ เล่นผ่านจอ Android อย่างเดียวนะครับอ่า
เข้าใจ ฉันก็แค่คนทั่วๆไปที่เดินตามมา
แต่อันนี้เดี๋ยวลูกค้าใส่ power amp Android เพิ่มด้วยนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเทสระบบ แบบไม่ผ่าน amp Android ก่อนครับ
เขา ได้พาเธอ ไปจนสุดขอบฟ้าจากนี้ฉันคงต้องลาและคงต้องไป ความรักฉันมีให้เธอเท่าเขา แต่ว่าเราคงต้องจากกัน
อ่าตัวนี้ก็ติดตั้งใน All New Mazda บี
สิ่งที่หวัง
ทีห้าสิบ
มีเพียงฉันที่ต้องเสียใจ
นะครับ อ่าก็ใส่ได้ตำแหน่งเดียวกันกับ D-Max All New สองพันยี่สิบถึง
กอดเธอแล้ว
สองพันยี่สิบห้าเลยนะครับ
รอยน้ำตา
อ่าคอนโซลแบบเดียวกันครับอ่า
เอ่ยคำลาเป็นครั้งสุดท้าย
ปลั๊กตรงรุ่นก็แบบเดียวกันครับ
เจ็บยังไง เจ็บแค่ไหน ก็ต้องทน
อ่าเสียงเวทีกลาง คำร้องมาชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะอันนี้ใส่เสียงแหลมมาแล้วอ่าก็ตรงนี้ก็อัพเป็นเสียงกลาง
กลิ่นน้ำหอมยังช่อยโบกโบยมาตามลม
mid bass ไปเลยครับ
ไม่ใช่ว่าไม่คืนคมฉันยอมแพ้
อันนี้ก็ใส่แล้วฝาปิดหมุนปกตินะครับ
ต่อ แต่กลิ่นหอมแบบนี้มันไม่อาจยืดยาว
อันนี้ก็เป็นหูช้างเสียงแหลม
แค่เพียงชั่วคราวไม่นานก็ผ่านไป ฉันรู้ว่าเธอต้องไป และฉันคงต้องร้องไห้
อ่าถ้าอะไรสนใจนะครับก็ทักสอบถามได้ครับผมลำโพงคอนโซลตรงรุ่นเลยนะครับ ขอบคุณครับ
Moment is a gift you cannot say no. If only you need to worry about tomorrow's conflicts. Just enjoy the moment, make the most of life. Dancing like no one is watching, love and laughter, in a place you alone. Live life without regrets.